สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สบายดีบ่าวโบ
สบายดีอ้ายชายอ้ายทอง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วกับช่องบ่าวทองปากเซ กินแซ่บคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือตากแดดพี่น้อง
โอ้
มากินข้าวตากแดด มา มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้ก็ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำ
กับไอ้หมกพวงไข่พี่น้องเอ้ย มา มาบ่าวโบ
เอ้า กินที่อ้ายวันนี้นี่ ข้อยเห็นเจ้าตากแดด เป็นแต่เมื่อยนำเจ้าแท้
ผักกับก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย นี่
หยัง
อันนี้ก็ยอดมะระ
มะระขี้นก
แล้วก็สิมีไอ้ผักกาดจองนำ
ผักกาดจอง
อันนี้ก็คือไอ้
ใบบักยม
ยอดบักยม ผักกระโดนนำพี่น้อง ผักกระโดน หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย อย่างละนิดอย่างละหน่อย
กินกับหยังก็แซ่บ
มา มาพี่น้องเอ้ย ต้องรอใหญ่ห้างหิวแล้วนี่
เปิดด้วย
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ตัดริบบิ้น
นี่
ไม่
ก่อนจะลงมือก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าแหละ อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำ มา มา โอ้ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง
ข้าวคือมีครึ่งหนึ่ง เอ้า มีมาแล้วข้อยก็ได้
มา มาพี่น้องเอ้ย
ใส่ลองก่อนเจ้าภาพ
หิว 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 โอ้ ส้มตำนี่ก็หลาย หลาย หลาย หลายคักพี่น้องเอ้ย ส้มตำปูปลาร้า คำใหญ่ๆไปโลด
คำใหญ่เลยบ่
คำใหญ่แฮงมัน เอา
เอา กินเลยเจ้า มื้อนี้จะเป็นเจ้าแต้มเด้อ ยินบ่ เจ้าแต้มเด้อเจ้ามื้อนี้
ได้ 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 ขอทายพี่น้องเอ้ย
มา อีหยังเนี่ยอ้ายเนี่ย
อันนี้หมกพวงไข่
หมกพวงไข่ ไข่หยัง ไข่ปลาหมึกบ่
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ซื้อมาหมกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละกับข้าวกับน้ำก็พี่น้องเอ้ย จังซี่แหละ แต่ละมื้อก็จักสิกินอิหยังเนาะ
เอา โอ้ย มันคือเข้มแท้
มา
จ้ำหลายเข้มหลาย
แม่น
จ้ำน้อยเข้มน้อย
เพราะว่าก่อนเฮ็ดน่ะบ่ได้ซีมเด้
บ่
เฮ็ดแล้วก็โต๊ะตักมาเลย
สงสัยเราบันทึกกลัว เราบันทึกเกลือ ความใส่
แม่น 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 แม่น
ลองกันเด้ออ้าย ยอดใบบักยม ผู้ใดเคยกินพี่น้องเอ๋ย กับตำบักหุ่ง อู้ ปลาแดก มันคือย่านปลาแดกไง
ปลาแดกตอนน่ะ
ปลาแดกตอน
แต่ว่าส้มตำนี่มีสองสีเลยพี่น้อง
คือเป็นจั่งซั้น
หืม
คือมีสองสี เดี๋ยวข้อยจะตอบจ้ำ แล้วไปซื้อตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมันก็มีสองร้าน
แม่น
ที่ซื้อร้านหนึ่งก็ย่านร้านนั้นเกลียดให้ ที่ซื้อร้านนี้ก็เลยย่านนี่เกลียดให้ เอ้า แบ่งครึ่ง
เอาเบิดสอง
เอาเบิดสอง
อุดหนุนพี่น้อง
อุดหนุนกัน
เป็นอะไรไอ้หมกอันนี้ ขอทายอยู่บ่
ลองไปแล้วคำหนึ่ง
อันนี้แม่บ้านเขาหมกเองพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งก่อน เพราะว่าบ่ได้ซีมดอก จักเค็มจักจางก็บ่ฮู้
โอ้ เค็มอ่ะ เค็ม
แสดงว่าโรงงานน้ำปลามันความใส่เลย
โอ้โห เอ้า เมียอ้ายเฮ็ดงานอยู่โรงงานน้ำปลาติ
แม่น เอ้ย บ่แม่น เพราะน้ำปลาเนี่ย น้ำปลาซื้อมา สงสัยมันขวมใส่มั้ง
คือสิแม่นอยู่บ่ แม่นบ่ มันเขาแกล้งเจ้าบ่
ตาย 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 ต้องซีมันสิ
ไตพังแท้เลย
ไตน่ะบ่เหลือดอก แต่ว่าจ่มหลายก็บ่ได้เด้พี่น้อง จักหน่อยเฮ็ด บ่เฮ็ดให้กิน
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ มันก็แซ่บกันนัวอยู่ มา
ส้มตำ
ตำบักหุ่งสองสี สองร้าน
สดมาละ
โอ้
เข้ากัน เข้ากัน ผักกาดจอก
อื้อหือ
มาได้บัดเนี้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย มาช่วยกันกินเนี่ย
ผักปลอดสารพิษ
แม่น
เออ จัดไปหมากหน่วยไข่ หน่วยไข่กระป๋อม
โอ้ มันจะมาพิลึกเถอะวะ
แซ่บบ่
อันนี้นี่
แซ่บบ่
มันมีแต่ <laughs> มันก็บ่อยู่ใกล้โรงงานน้ำปลานะ คือพิลึกแท้
อย่าหาบอกได้เจ้า มื้อหน้าบ่ได้กินเด้อ
ไม่ดีดอกจนขม
ว่าไป แซ่บก็ว่าแซ่บโลดนะ
แบบมึงยมพี่น้อง แซ่บเด้ ผู้ว่ามัก ผู้มักก็ได้แซ่บ แบบมึงยม แกงใส่ปลาแห้งก็แซ่บ
เอ้ย พาจะกิน
ก็พอแต่แม่แล้วก็พัก นี่แหละ เข้ากัน เข้ากันกับตำบักหุ่งน่ะ น้ำมึงยม สุดยอด ติดปูน
อันนี้เด็กก็บ่กินนะ
เข้ากันนะฮะครับ ส้มตำอ่ะ
ผักกระโดน
ผักกระโดนปลูกเองเลยนะ
มา คำเนี่ย ตำบักหุ่งสองสี โอ้ยเนาะ
อันนี้ <coughs> บักหุ่งเฮิมพี่น้อง
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้มะฮุ่งดิบ มะฮุ่งเขียว ตัวสองร้านอยู่ใกล้เคียงกัน นั่นคือเจ้าหนึ่งกับยานเจ้าหนึ่งมันว่า ก็เลยมาเบิดสองซะ
คนจะแก้ไหนบ่
แม่น มันมีตอนปลาแดกนำนะเนี่ย เป็นโต
ปลาแดกยังไงอ้าย เบิ่ง
มาพูดข้าว
ข่อยลองเบิ่ง
ส้มตำ
ฟิต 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 ฟิต
ฟิตตัวเป็น
ๆ เอา
แซ่บ
อื้อหือ กัดบักขี้หินเนาะ มาสร้างไหม
เออ นี่อ่อน
ลองบ่ สักคำ
เดี๋ยวตาย เผ็ดเหลือเกิน
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
โอ้ ไม่เผ็ดเหรอนะ พริกลอยเป้งป้างเลย เป็นเม็ดๆ เลย
เผ็ดนิดเดียว
จะแสบส่งในเลยเหรอ
เผ็ดนิดเดียว
ตอนปลาแดก
อื้อหือ
นัวนัว
นัวเลิก มา ว่าซั่นบ่สิ บ่ได้เฮ็ดเองอย่าไปติหลายอ้าย
เฮ้ย
อ๊าด ขมนัว ไงวะ นัวบ่
นัว
โอ้ย ไอ้น้องไป
แต่ว่ากินหลายบ่ได้
เอ้า นัวก็จะกินหลายบ่ได้ มักของแซ่บบ่เจ้า
ความหมายคืออิหยังวะ
ความแซ่บบ่มักบ่เจ้า หาตั๋วพี่น้องหลาย
แซ่บเนาะ
มื้อหน้าเจ้าสิบ่ได้กินจักเทื่อเด้อ ขนาดข่อย ข่อยยังว่าแซ่บ
ครับ
อื้อหือ
ตอนปลาแดกเป็นไอ้ปลานั่นเนี่ย ปลาหยังกะ
ปลาแม่น้ำโขงตัว ปลาเนื้ออ่อน
ปลาขะแยง
โอ้
ลักษณะคือปลากด แต่ว่ามันตัวน้อย ปลาแดกปลาขะแยง
อื้อหือ
สุดยอด ฮ้อนคักหน่อย
โอ้
ข้าวตากแดด
ฟ้าวกินเตี้ยเจ้า อื้อหือ ฟ้าวกินหรอก ตากแดด
เหงื่อแตกยาบๆ ฮ้อนคัก
โอ้โห
เหงื่อแตก
ข่อยจ้ำเอาแล้วไง
โอ้ย บ่ต้องจ้ำดอก ยุบเอาโลด
โอ้โห
ข่อยอันนี้เด้ บ่ได้ห่วงดอก ยุบเอาโลด ยุบให้เบิดน่ะ
โอ้ ซดเอาดอกเป็นยังไง
ยกให้เลย
อื้อหือ จ้ำเอาดอก
ปลาแดก
คือบ่มีหัวปลาหยัง
เขาตัดออก
โอ้
อันนี้ปลากระเดิด ปลาแดกก็นัว
จ้ำเอา
คันยุบบ่เป็นตากินนะนี่ มันหวานโพด ต้องจ้ำเอาพอดี
แม่นบ่อ้าย
แม่น
เนาะ ยอมๆ กิน อันนี้ก็นัว อันนั้นก็นัว ฟ้าวกินได้อ้ายเจ้า ยินบ่ เอาเวลากินด้นจะฮู้ว่าเป็นหยัง
มันหนาว
ข้อยย้านจะเป็นไข้
มันหนาว
<laughs> กินข้าวตากแดดพี่น้อง กินตอนหนาวบ่ได้ ย้านเป็นไข้
จังซี่แหละ สถานการณ์ สันชิด
พอ
เจอหม่องใดกินหม่องนั้น
อิ่ม
คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
สุดยอด แซ่บ ขอแซ่บ พี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ โอ้ อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ กินบ่เบิดมันหลายโพดพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดแชร์ กดติดตามเด้อ สิ่งที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสองอ้ายน้องเฮาก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะ เอา เดี๋ยวไว้พ้อกันในคลิปหน้า สำบายดี
สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีบ่โบ
สำบายดีอ้าย
โอ้
เมือซื้อยาพารากินนะเจ้า
แม่นอยู่